มาเลยครับ มาดูกันว่า 11/11/68 11/10/68 ครับ มานะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 392 92 3 93 35 59 98 53 ครับ ลาวทั่วไป ลาวทั่วไป เย็นนี้ 11/11/68 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ 11/11/68 ครับ มาครับ อ.ดงนาเพลินกับฮานอยทั่วไป ลาวทั่วไปครับผม นี่ครับ มานะครับ เฉพาะกิจกาชาด ลาวสตาร์พิเศษ นอยสามัคคี นอยพัฒนา ลาวสามัคคีครับผม ถ้ามีลาวพัฒนาก็ลาวพัฒนาใส่ได้เลยนะครับ 11/10/68 ครับผม มาแล้วอย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม